สวัสดีครับพบกับผม DOUGH nachnanontนะฮะและวันนี้ผมอยู่กับตัวของ iPhone 15 Pro Max นะฮะคิดว่าน่าจะเป็นช่องท้ายๆแล้วแหละที่ได้เครื่องมานะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ได้เครื่องกันไปแบบอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับอันนี้ขอแวะเล่าประสบการณ์การสั่งให้ฟังก่อนนิดนึงนะฮะสำหรับตัวผมเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นการสั่งจาก Apple นะฮะก็คือสั่งจากหน้าเว็บ Apple เลยให้มาส่งที่บ้านนะครับจากตอนแรกเนี่ยคิวการส่งนะฮะมันลากยาวไปจนถึงประมาณเดือนพฤศจิกาเลยก็คือคิวตอนแรกที่ผมสั่งไปเนี่ย Apple บอกว่าน่าจะได้เครื่องประมาณวันที่ 7 พฤศจิกายนนะฮะแต่ว่าไปๆมาๆเนี่ยเครื่องมาถึงก่อนเวลานะฮะก่อนเวลาแค่ไหนนะวันที่เราอัดคลิปเนี่ยก็คือวันที่ 29 กันยานะครับก็คือส่งเร็วขึ้นประมาณเดือนกว่าๆเลยนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีสำหรับคนที่อาจจะซื้อเครื่องมาตุนไว้แล้วก็รอขายนะฮะหรือว่าคนที่ resale นะฮะเพราะว่ามันอาจจะเป็นแนวโน้มว่า Apple เนี่ยอาจจะเติมสต็อกของ Pro Max หรือว่า Pro เนี่ยเร็วขึ้นหรือว่าเติมสต็อกมาเยอะขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็รอติดตามข่าวสารกันให้ดีๆนะแล้วในคลิปเนี่ยเราจะพากันไปแกะกล่องนะฮะเจ้าตัวของ iPhone 15 นะครับแล้วก็พาไปเช็คดูนะฮะว่าคนที่ซื้อตัวของ iPhone 15 มาเนี่ยควรจะเช็คอะไรกันบ้างนะฮะก่อนที่เราเนี่ยจะพาเครื่องออกจากร้านนะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าเราแกะเครื่องออกมาแล้วเนี่ยเกิดมันมี defect นะฮะหรือว่าเครื่องมันมีปัญหาอะไรเนี่ยสำหรับคนที่อยู่หน้าร้านนะจะสามารถเปลี่ยนเครื่องได้ทันทีนะครับหรือว่าสำหรับคนที่สั่งออนไลน์มาเนี่ยก็จะสามารถส่งเครื่องคืนไปให้กับทาง Apple เนี่ยเพื่อเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้นะครับหรือว่าใครที่อยู่กรุงเทพนะฮะหรือว่าอยู่ใกล้ๆตัวของ Apple Store นะก็สามารถเอาเครื่องที่เราสั่งออนไลน์เนี่ยไป drop ที่ Apple Store ได้นะครับมาดูกันที่ตัวกล่องกันก่อนเลยนะฮะสำหรับกล่องในตอนนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะชินแล้วแหละว่าเขาเนี่ยไม่มีพลาสติกหุ้มมาแล้วนะครับหน้ากล่องเนี่ยก็จะมีเป็นตัวของ iPhone นะฮะที่เราสั่งไปนั่นเองครับอย่างของผมเนี่ยก็จะเป็น iPhone 15 Pro Max นะฮะ แล้วพอพลิกมาด้านหลังเนี่ยด้านบนนะฮะกับด้านล่างเนี่ยตัวของกระดาษที่เป็นเรียกว่ายังไงอะเหมือนซีลนะฮะที่เอาไว้ห่อหุ้มเนี่ยจะต้องยังไม่ถูกแกะนะครับผมซึ่งตัวกระดาษตรงนี้เนี่ยเราจะต้องเป็นคนแกะเองนะฮะหรือว่าพนักงานเนี่ยจะต้องมาแกะต่อหน้าเราหรือว่าแกะให้เราเห็นนะครับตรงนี้ก็เช็คกันให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็อย่าเพิ่งแกะนะฮะมาดูกันที่หลังกล่องกันก่อนนะครับด้านล่างเนี่ยก็จะมีบอกเหมือนกันนะฮะว่าตัวเครื่องตรงนี้เนี่ย เป็นเครื่องสเปคไหนนะฮะก็คืออย่างของผมเนี่ยก็เป็น iPhone 15 Pro Max นะฮะสีก็จะเป็นระบุสีไว้นะครับว่าเป็นสี Natural Titanium นะความจุก็จะระบุไว้เหมือนกันนะฮะเช็คให้ตรงกับที่เราสั่งซื้อไปนะครับนะฮะแล้วก็หลังกล่องเนี่ยก็จะมีบอกวันเดือนปีที่ผลิตเหมือนกันนะฮะอย่างของผมเนี่ยผลิตวันที่ 22 เดือน 9 นะครับซึ่งวันที่ 22 เดือน 9 เนี่ยมันเป็นวันที่ขายแล้วก็คนที่สั่งจองเขาจองวันที่ 15 เนาะแล้วก็รับเครื่องวันที่ 22 สำหรับคนที่สั่งจองล่วงหน้าแล้วก็เปิดวางขายหน้าร้านเลย นั่นหมายถึงว่าเครื่องนี้มันไม่ใช่ล็อตแรก มันอาจจะเป็นล็อต2แล้วล่ะก็คือผลิตวันที่เขาวางขายแล้วอะนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของ defect เรื่องของอะไรน่าจะ ปลอดภัยอยู่มั้ง นะฮะเพราะว่าถ้า defect มาเนี่ยแล้วเครื่องสั่งออนไลน์เนี่ยก็น่าจะรอเครื่องกันอีกยาวๆนะครับยิ่งเป็นเครื่อง Pro Max ด้วยนะมาทีนี้พอเราเช็คเรียบร้อยแล้วเนี่ยว่าโอเคสเปคเครื่องมันตรงความจุตรงทุกอย่างตรงนะฮะ ก็ถึงเวลาแกะตัวของกระดาษตัวนี้ออกมาก็แกะได้เลยนะครับนี่ แล้วก็ทิ้งไปเลยนะทีนี้อันนี้เพิ่มเติมนิดนึงใครจะแกะกล่อง iPhone นะเห็นมีบางคนไปแกะแบบพี่เลนอะไรอย่างนี้นะฮะไปแกะอย่างนี้แล้วก็ไปงัดขึ้นมานะฮะอย่าหาทำนะครับ วางเครื่องดีๆนะฮะแล้วก็ดึงฝาบนออกแบบธรรมดาธรรมดานี่แหละนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว iPhone มันจะหล่นมาป๊อกอย่างเงี้ย พอแกะออกมาแล้วเนี่ยก็จะเห็นตัวเครื่อง iPhone ของเราเนี่ยวางคว่ำหน้าอยู่นะครับ ดูสีนะฮะอันนี้จะเป็นสีตัวของ Natural Titanium เนี่ยอันนี้รู้สึกว่าสีมันออกตุ่นๆตุ่นๆเนาะเฮ้ยแต่ก็สวยอยู่นะ สวยอยู่นะสวย นะก็หยิบเครื่องออกมาเช็คให้เรียบร้อยนะฮะด้านหน้าเนี่ยตรงบริเวณหน้าจอนะครับก็จะถูกปิดกระดาษไว้นะฮะ ก็เช็คให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเอาตัวเครื่องวางไว้ตรงนี้ก่อนมาดูอุปกรณ์ในกล่องกันก่อนนะครับสำหรับอุปกรณ์ในกล่องเนี่ย รอบนี้ Apple ไม่แถมสาย Lightning แล้วนะฮะเพราะว่าเขาเปลี่ยนไปเป็น USB Type C แล้วนะฮะ ซึ่ง USB-C ที่เขาแถมมาในกล่องเนี่ยจะเป็น USB-C 2.0 นะครับสำหรับใครที่อยากได้การส่งข้อมูลที่มันเร็วขึ้นนะฮะอยากจะได้เป็น USB 3.0 เนี่ยก็ไปซื้อสายแยกได้นะฮะของ Apple นี่แหละก็มีขายเหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้เสริมให้นิดนึงนะฮะสำหรับประเด็นที่บอกว่า Apple เนี่ย หรือว่า iPhone เนี่ยใช้สาย USB-C ยี่ห้ออื่นไม่ได้นะชาร์จแล้วมันจะร้อนนะฮะอันนี้ไม่จริงนะครับหลายๆช่องก็ออกมาบอกแล้วนะฮะก็มีหลายๆช่องเนี่ยออกมาให้ข้อมูลแล้วนะฮะว่ามันไม่ใช่ข่าวจริงนะครับก็คือเราสามารถใช้สาย USB-C ยี่ห้อไหนก็ได้แหละจะยืมเพื่อนมาก็ได้นะฮะใช้ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับโอเค จบเรื่องสายไปแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะมีเป็นตัวของกล่องใส่คู่มือนะฮะด้านในเนี่ยก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานที่เราไม่เคยอ่านนะฮะก็มีเข็มจิ้มซิมแล้วก็น่าจะมีสติกเกอร์เนี่ยสติกเกอร์ เหมือนเดิมนะครับใครอยากจะเอาไปติดอะไรก็เอาไปติดนะฮะ โอเค ก็เก็บไปนะฮะอันนี้เป็นปกติที่ Apple จะติดมาให้อยู่แล้วนะครับทีนี้มาดูตัวเครื่องของเรากันดีกว่านะฮะสำหรับตัวเครื่อง iPhone 15 รอบนี้เนี่ยแนะนำนะว่าใครรับเครื่องมาตอนแรกเนี่ยให้เช็ครอยรอบตัวเครื่องให้ดีนะฮะ เพราะว่ามีหลายๆคนเลยแหละที่เรียกว่ามีปัญหานะฮะกับเกี่ยวกับตัวของรอยรอบตัวเครื่องนะว่าเอ้ยตัวเครื่องเนี่ยมันมีรอยบุบนะฮะรอยขีดข่วนนะครับแนะนำนะว่าเช็ครอยเช็คอะไรก่อนที่เราจะเปิดเครื่องนะครับ นี่อย่างของผมโอเคไม่มีรอยอะไรนะฮะพอรอยรอบตัวเครื่องหมดไปนะฮะ ก็มาเช็คตัวของเลนนะครับสำหรับเลนเนี่ยมันจะมีปัญหาเริ่มมาตั้งแต่ถ้าจำไม่ผิดนะรุ่นของ iPhone 11 นะฮะที่มีปัญหาตัวของฝุ่นในเลนกล้องนะฮะแล้วก็มีปัญหามาตลอดเลยแทบทุกรุ่นนะฮะโดยเฉพาะล็อตแรกๆเนี่ยมันจะมีปัญหาเยอะมากๆนะฮะสำหรับฝุ่นในเลนเนี่ยวิธีการเช็คนะฮะใครที่อยู่ในร้านเนาะที่อยู่ใกล้ไฟอะไรเงี้ยก็เอาส่องไฟเนี่ยแล้วก็ลอง เรียกว่ายังไงแยงๆดูอะแยงๆดูอะ ตะแคงดู แยงๆดูหลายๆมุมนะฮะว่าในเลนส์กล้องเนี่ยมันมีฝุ่นอยู่หรือเปล่านะฮะโอเคของผมก็ไม่มีฝุ่นนะฮะเรียบร้อยนะครับพอเราเช็ครอยรอบตัวเครื่องเรียบร้อยเนี่ยเช็คฝุ่นในเลนส์กล้องเรียบร้อยเนี่ยเช็คกระจกหลังนะฮะว่ากระจกหลังเขาเนี่ยเขามีรอยมีอะไรหรือเปล่านะฮะโลโก้ Apple เนี่ยอยู่ตรงกลางนะอยู่ตรงกลางนะสำหรับโลโก้ Apple ถ้ามันเบี้ยวไปเบี้ยวมาเนี่ยอันนี้คุณอาจจะโดนของปลอมนะฮะซึ่งถ้าสั่งจากร้านที่เราไว้ใจได้อย่างแบบตัวแทนจำหน่ายอะไรปกติก็ไม่น่าจะต้องเช็คอะไรตรงนี้นะครับพอเราเช็คเรียบร้อยตรงนี้แล้วเนี่ยก็ถึงเวลาแกะกระดาษที่ ติดหน้าจอของเราออกมานะฮะก็แกะขึ้นไปได้เลยปกตินะครับ นี่ก็จะเห็นหน้าจอของ iPhone 15 ของเรานะฮะ เช็ครอยให้เรียบร้อยนะครับก่อนจะเปิดเครื่องเหมือนเดิมนะฮะหน้าจอของเราเนี่ยมีรอยขีดข่วนเนี่ยมีรอยแตกรอยอะไรหรือเปล่าตรงขอบตรงมุมเนี่ยบริเวณด้านข้างตัวเครื่องเนี่ยก็เช็คให้เรียบร้อยนะฮะมีคนเจอเหมือนกันนะว่ามันมีรอยเรียกว่ารอยบินนะฮะ ตรงขอบตรงมุมนะครับก็เช็คให้เรียบร้อยนะของผมก็ปลอดภัยนะฮะไม่รู้เพราะเป็นล็อตที่2หรือเปล่าหรือว่าเราแค่ดวงดี นะ เดี๋ยวนี้ซื้อ iPhone ต้องลุ้นดวงด้วยเหรอ พอเช็คเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ถึงเวลาเปิดเครื่องนะฮะแต่ก่อนจะเปิดเครื่องนิดนึงแล้วกันนะก่อนจะไปกดปุ่ม power ที่เปิดเครื่องตรงนี้ลองเช็คปุ่มที่เป็นปุ่มaction button นะฮะ ว่ามันกดได้ปกติหรือเปล่านะฮะกดแล้วมันกดลงหรือเปล่านะปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยก็ลองกดให้หมดนะครับนี่กดแบบนี้ อันนี้คือกดเราไม่ได้เปิดเครื่องนะเราแค่เช็คปุ่มเฉยๆนะฮะว่ามันกดได้ปกติเนี่ย ก็โอเคเป็นอันเรียบร้อยนะครับ มาทีนี้ก็ถึงเวลาเปิดเครื่อง ขอวางอย่างนี้ก่อนแล้วกัน เปิดเครื่องได้ปกตินะครับเนี่ยพอเราเปิดเครื่องมาเนี่ยก็จัดการ set up ให้เรียบร้อยนะฮะสำหรับใครที่จะโอนข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำได้ในขั้นตอนนี้เลยนะโอเคเดี๋ยวผมก็จะเปิดเครื่องไปเลยก็สำหรับคนที่อยู่หน้าร้านนะฮะอาจจะเซตเครื่องเป็นแบบเรียกว่ายังไงเป็นแบบมาตรฐานไว้ก่อนเนาะเพื่อที่เราจะได้เช็คตัวของซอฟต์แวร์ข้างในเนี่ยว่ามันทำงานได้ปกติหรือเปล่าเช็คฟังก์ชันการทำงานต่างๆเนี่ยเดี๋ยวพอเรากลับบ้านเนี่ยเราก็ค่อยไปรีเซ็ตเครื่องอีกทีนึงหรือว่าค่อยไปถ่ายโอนข้อมูลอีกทีนึงอะไรก็ว่ากันไปได้นะครับแต่ผมต้องหาประเทศไทยก่อนตอนนี้เนี่ยก็เป็นการเซตค่าปกตินะฮะก็สามารถกดเซตไปได้เลยนะครับตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ต่อ Wi-Fi สักหน่อยโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปเช็คตัวของฟังก์ชันการทำงานพื้นฐานสำหรับตัวของ iPhone นะฮะโดยเฉพาะ iPhone 15 นะครับพอเราเปิดเครื่องมาแล้วนะฮะสิ่งที่อยากจะให้เช็คนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยลองเช็คพวกของปุ่มการทำงานต่างๆก่อนนะฮะเริ่มแรกนะฮะเริ่มจากปุ่มตัวของ power เลยแล้วกันนะฮะกดทีนึงเนี่ย สำหรับการตั้งค่าพื้นฐานของ iPhone 15 เนี่ยก็จะเปิดตัวของ Always On มาเลยนะคิดว่าน่าจะทุกเครื่องนะฮะกดทีนึงเนี่ยก็จะเป็นการล็อกหน้าจอนะครับก็จะเปิดเป็น Always On นะฮะ โอเค ต่อไปนะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะ ก็เช็คให้เรียบร้อยนะฮะว่าปุ่มเนี่ยมันสามารถกดลงไปได้ปกตินะฮะ กดแล้วมันทำงานได้ปกตินะครับ แล้วก็จะมีปุ่มใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในตัวของ iPhone 15 Pro และ 15 Pro Max นะฮะ ก็คือปุ่ม Action Button นะฮะ ลองกดดูนะครับผม กดทีนึงเนี่ยจะเป็นการเช็คนะฮะว่าตัวของโหมดที่เราใช้งานอยู่เนี่ยมันเป็นอะไรนะฮะ อย่างเช่นผมกดทีนึงเนี่ยก็จะคือเป็นการเปิดโหมด Silent นะฮะ นี่เช็คดูนะครับ แล้วก็พอเรากดค้างเนี่ยจะเป็นการเหมือนการ toggle นะฮะว่าโอเคสลับไปใช้อีกโหมดหนึ่งนะฮะก็คือเป็นโหมดเปิดเสียงแบบนี้นะครับหรือว่ากดค้างเพื่อปิดเสียงนะฮะก็เหมือนกับตัวของ Silent Switch นั่นแหละที่เป็นการ toggle นะฮะซึ่งตรงนี้มันสามารถตั้งค่าได้นะฮะว่าเราจะใช้ปุ่มนี้เป็นปุ่มอะไรนะฮะต่อไปนะฮะที่อยากจะให้เช็คเนี่ยก็คือตัวของ battery cycle นะฮะซึ่งในตัวของ iPhone 15 เนี่ย มันสามารถเช็คตัวของ battery cycle ได้นะฮะ battery cycle เนี่ยคืออะไรนะฮะคือจำนวนรอบการชาร์จนะฮะว่า iPhone ของเราเนี่ยมันผ่านการชาร์จมาแล้วกี่รอบนะครับสำหรับวิธีการเช็คนะฮะให้เข้าไปที่การตั้งค่านะครับจากนั้นเนี่ยไปที่ทั่วไปนะเมนูทั่วไปหรือว่า general นะครับจากนั้นเนี่ยไปที่ about นะฮะถ้าเป็นภาษาไทยก็คือเกี่ยวกับนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยเลื่อนลงมานะฮะล่างสุดเลยนะครับสำหรับ iPhone เครื่องใหม่ๆเลยเนี่ยที่เพิ่งแกะกล่องออกมาเนี่ย battery cycle เนี่ยควรจะเป็น0นะฮะหรือว่าอาจจะเป็น1ก็ได้นะครับ0 1 2อะไรอย่างเงี้ยอย่างดีไม่ควรจะเกิน2 3นะฮะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ battery cycle เนี่ยขึ้นแบบโอ้โหเป็น10อะไรอย่างเงี้ยอันนี้น่าจะผิดปกติแล้วนะฮะแนะนำว่าให้แจ้งพนักงานหน้าร้านนะครับซึ่งจริงๆอ่ะสำหรับตัวของสมาร์ทโฟนทั่วไปนะไม่ใช่แค่ iPhone นะฮะมันยังมีวิธีการเช็คอีกเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งผมจะทำ list รายการไว้ให้นะว่าเวลาเรารับเครื่องสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่เนี่ยเราควรจะเช็คอะไรบ้างนะฮะเพื่อนๆสามารถกด pause นะฮะแล้วก็เช็คตาม list รายการที่ผมขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับการ unbox นะฮะแล้วก็เช็ค list iPhone ของเรานะฮะว่าก่อนจะรับเครื่องออกจากหน้าร้านเนี่ยเราต้องเช็คอะไรกันบ้างนะครับสำหรับในแง่ของการใช้งานต่างๆเนี่ยว่ามันใช้งานแล้วเป็นยังไงนะฮะพอเราเอามาถ่ายรูปเป็นยังไงบ้างนะฮะแล้วยิ่งมาเทียบกับตัวของ iPhone 13 Pro Max นะฮะหลายๆคนเนี่ยบอกว่ากล้อง 13 Pro Max เนี่ยแอบจะสวยกว่าด้วยนะฮะมันจะเป็นยังไงนะมันจะสวยกว่าจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาอีกคลิปหนึ่งนะฮะจะเป็นคลิปในเรื่องของการใช้งานนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมโดนัทนนท์นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ